สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับนะครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วขอกดไลค์กดติดตามให้นะครับ มื้อนี้มีท่าใหม่มานะครับ มีท่าใหม่และมีลบใหม่ลบเกนใหม่ๆมานะครับ ตัวนี้นะครับล็อกเกนสีแดงนะครับ และสีเหลืองก็มีตัวสีดานนะครับ มีสีดานสองคันนะครับ คันหนึ่งก็เป็นคันนี้นะครับ และคันที่สองก็เป็นคันนี้นะครับ ก็มีท่าหนึ่งนะครับ ท่าหนึ่งท่าท่านี้ท่าขี้ลบนะครับ เวลาเจ้าไปเล่นเกมเจ้าไปเล่นนะครับ ท่านี้เท่นะครับ เท่ที่สุดนะครับใครอยากได้เตือนเอานะครับ แล้วก็มีมานี่นะครับ หมุนฟรีหนึ่งขั้นนะครับ หมุนฟรีหนึ่งขั้นแต่ว่าเขาก็หมุนไปแล้วนะครับ ไม่ถือนะครับ แล้วก็มีท่าทางใหม่นะครับ คิดลบมานะครับ คิดลบเกมมานะครับ ท่านี้สีโมเวลาแล้วนะครับ เห็นไหมกดติดตามให้นะครับ ทุกคนนะครับ มีเปอร์เซ็นต์เก้าเพชรนะครับ และก็มีสุกนี่นะครับสุกแล้วก็มีท่าทางออกมานะครับ แต่ว่าบ่ถาวรนะครับเจ็ดวันเด้อแล้วก็มีชุดนี้ชุดสีแดงนี้นะครับชุดซูเปอร์แมนนะครับโคตรเท่นะครับ ก็มีสูทนี้นะครับสูทนี้สุดเท่นะครับบอวันนะครับ เท่ที่สุดนะครับใครอยากได้กดติดตามให้เฮาซิเตือนได้นะครับ กดติดตามกดแชร์ไปนะครับ ให้วิดีโอนี้ YouTube เวลพันนะครับให้เบิ้ลไปให้กดติดตามให้เด้อทุกคน โอเคบ๊ายบาย